นุ่มนิ่ม
นิ่มนวล
นวลจันทร์
จันไร <laughs> ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมต่อคำกันนะคะ ใครต่อคำไม่ได้ในเวลาที่กำหนดต้องโดนหนึ่งแก้วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะพี่ก่อนก็ได้ แก้วน้ำ
น้ำตก
ตกใจ
ใจรัก
รักกัน
กันตรึม
จะไปยังไงต่อ ตึมอะไรวะ แพ้ละ อ่ะโอเค
กันตรึม
จะไปต่อยังไงคำว่าตึมอ่ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ข้าวเหนียว
เหนียวนุ่ม
นุ่มนิ่ม
นิ่มนวล
นวลจันทร์
เชี่ย จันไรวะ จันไร ทันไหมอ่ะ ทันไหมอ่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
หมดเวลาแล้ว
พี่ทำไมนับไวอ่ะ จันไร
เย่เย่
หนึ่งสองสามแพ้เยอะ
รูปภาพ
ภาพถ่าย
ถ่ายรูป
ก็รูปภาพไปแล้วอะ มันจะเล่าอะไรอีกอะ โอ้ย ตายตายแบบนี้ตาย เป่ายิงชุบแน่ลูกนี้ออกกันไกลก็ดี
กีตาร์
โอ้โหอะไรวะเฮียเอ้ย อะไรก่อน โอ้โห
อืม
ฉุบ โดนละ
อืม
เตาแก๊ส
แก๊สหุง
มันมี
แก๊สต้ม
ไม่มี โดนแล้ว นั่นแหละ ก็อยากแบบกีตาร์ทำไมอะเอาคืน เบา
เดินยิง
ยิงชุบนะ
หลอดไฟ
ไฟฟ้า
ฟ้าใส
ใสแจ๋ว
แจ๋วแหวว
แหววอะไรก่อน แหววหวาน มีไหม
หวานใจ
ใจดี
ดีใจ
ใจร้าย
ร้ายแรง
แรงไป
ไปไหน
จะต่อยังไงอ่ะ ไหนล่ะ
ละปูนภาษาเหนือ
ปูนเฮียเหรอ แล้วจะปูนยังไงต่อ
ปูนเปียก
ไม่จะเปียกปูนไม่ใช่หรอ
เอายิง
เป่ายิงฉุบ หนังสือ จุ๊บ โดน โดนแล้วหนึ่ง ดูดิฉันโดนไปนี่ค่ะ จนจะหมดขวด
เอายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ
อื้อหือโดนอีกแล้ว
ผ้าม่าน
ม่านรัก
รักใคร
ใครล่ะ
หลับปุ้น เราออกกฎใหม่ดีกว่าห้ามซ้ำคำเดิมอ่ะเอาใหม่อ่ะนะเป่ายิงฉุบใหม่เป่ายิงฉุบ
ห้ามใช่ไหม โอเค เอามา เอายิงชุบ อืม
เอาเลย มาเลยมาเลย
หิ้งพระ
พระสงฆ์
ส่งน้ำ
น้ำเย็น
เย็นเจี๊ยบ
เจี๊ยบแฟนฉัน ไม่ได้เหรอ
สามคำไม่ได้ไม่ได้
ไม่รอดอ่ะไม่รอด เจี๊ยบอะไรวะ
เอายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ แน่เอาอีกแล้ว มา
ไอเฟล
โอ้โห โอ้โห
เทเลย
โอ้โห ได้ได้
เอายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ นานโด
โดนอีกแล้ว
นยาดมง่ายๆ
ดมกลิ่น
กลิ่นหอม
หอมหวาน
หวานเย็น
เย็นใจ
ใจปั้ม
ปั้มเมีย
เมียหลวง
หลวงรัก
เรียบร้อย หลวงอะไรนะ
หลวงรัก
มันมีที่ไหน
ไม่รู้มันจะหลวงอะไรอ่ะ
หลวงไก่เหรอ
อืม
เนาะหลวงไก่
ชื่อนักร้องยิงฉุบ
ยิงฉุบ หลับปุ๋ย
ปุ๋ยคอก
ข้อควาย
ควายดำ
ดำขำ
ขำมาก
มากมาย
ไม่ไม่
ไม่มีโดน ไม้ไม้
อืม
เป่า
ยิง
ยิงฉุบ
ชุบ ชุบ ชุบ
เอาง่ายๆนะม้วนผม
ผมม้วน
ไม่เอาดิ ไม่เอาอย่างนี้ดิ
หนูตอบอะไรของหนูวะ
ไม่เอาดิเอาไว้
ผมหยิก
เออ หยิกหย่อย อย่ามาหย่อยหยิกนะไม่ได้นะ
หย่อยหลอย
มันมีเหรอ ไม่มี ไม่มีค่ะ หย่อยหลอยอะไรก่อน ขี้โกงแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป่า
ยิง
ยิงฉุบ เอาเลย
ง่ายๆรองเท้า
เท้าความ
ความลับ
รับมีด
มีดคม
คมกริบ
กรีบกริบ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีจ้ะอะไรก่อน
แล้วมันจะกริบอะไรอะพี่
กริบกรุบ นี่ปะ อืมกระดกช้าฮึบ เอามา
เปล่ายิง
ยิงฉุบ
อื้อหือ
เต้าหู้
พี่เทเลยโอ้โหพี่เทเลย พี่เทเหรอเนี่ย
กระดกเลยกระดกเลย แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน
ฮู้ฮู้เหรอ
วู้วู้